มาเบิ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้ แมวนอนอู่ สิหลับให้บ่นี่ กล่อมมาสิเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ หลับอยู่เด้อ หลับแล้วพี่น้อง หลับแล้ว หลับอีหลีจ้า แมวนอนอู่ สำเร็จจ้า เบิ่งเด้อว่าเฮาผูกอู่ใส่ไส นี่ <laughs> นอนยากนอนซ่าหลาย ผูกอู่ให้แมว <laughs> มักขึ้นมานอนเทิงโตคนเลย ก็จักสิจัดการจั่งใดก็ผูกอู่ให้เลยล่ะ หลับแล้วเรียบร้อยจ้า นี่ หลับปุ๋ยเลยอะ รอเวลาเพิ่นตื่นบัดทีนี้ นอนโดนๆ เด้อลูกเด้อ เออ